ในปัจจุบันโลกของเราเต็มไปด้วยมลภาวะและสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ การดูแลสุขภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่การไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสอาจเสียเวลาหลายชั่วโมง หรือการซื้อเครื่องเล่นขนาดใหญ่ที่มีราคาแพง แถมยังกินพื้นที่และจัดเก็บยาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณได้ทั้งเครื่องออกกำลังกายที่หลากหลาย มีสุขภาพที่แข็งแรง และที่สำคัญยังประหยัดเวลาให้คุณและครอบครัวได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น และนานขึ้นกว่าเดิม สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ นวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายใหม่ Total Gym ด้วยการออกแบบที่ลงตัวให้คุณบริหารได้เหมือนเครื่องเล่นในฟิตเนสมากกว่า สิบห้า รูปแบบในเครื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นการซิทอัพหน้าท้อง เล่นกล้ามหน้าอก แขนขาสะโพกและทุกส่วนของร่างกาย Total Gym เหมาะสำหรับทุกเพศและทุกวัย หรือผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการรักษาสมดุลในร่างกาย ให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้น การใช้งานก็ง่ายเพียงแค่ปรับตัวล็อกเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง บี สอง สำหรับหน้าอกและหลังที่แข็งแรง ซี สี่ สำหรับกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือ อี หนึ่ง สำหรับสะโพกต้นขาและแขนที่สมบูรณ์แบบ และอีกหลากหลายรูปแบบให้คุณเลือกได้ไม่รู้จบ Total Gym มาพร้อมสายรัดแรงต้านถึง สาม ระดับ การเพิ่มแรงต้านก็ง่ายแสนง่าย เพียงเกี่ยวสายแรงต้านเข้ากับห่วง หรือจะเพิ่มแรงต้านสูงสุดด้วยการเกี่ยวทั้ง สาม สายเข้าด้วยกันก็สามารถทำได้ ไม่เพียงแค่กล้ามเนื้อที่ดูดี แต่ Total Gym ยังเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการบริหารร่างกายแบบ cardio ไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าการออกกำลังกายของคุณจะอยู่ในระดับไหน ก็สามารถใช้งานเครื่อง Total Gym ได้อย่างเพลิดเพลินและปลอดภัย สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ เครื่องบริหารร่างกาย Total Gym จากปกติราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรหาเราตอนนี้ เราลดราคาให้คุณทันที เหลือเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น น่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่หมดเท่านั้น เราขอเพิ่มฟังก์ชันในการออกกำลังกายให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยการเสริมแผ่นรองศีรษะและที่บริหารกล้ามเนื้อขาพร้อมแถบรัดข้อเท้า ราคาพิเศษแบบนี้อุปกรณ์แถมเยอะขนาดนี้มีที่นี่ที่เดียว โทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ย้ำ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ ยินดีรับชำระด้วยบัตรเครดิตและเคาน์เตอร์เซอร์วิส